สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสาระดีๆที่ทางรายการนำมาฝากในวันนี้นะครับก็จะเป็นหลักสูตรดีๆจากสาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชโดยเฉพาะวันนี้นะครับเราจะมาเน้นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตแขนงวิชาภาษาอังกฤษระดับปริญญาตรีกันนะครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการประจำสาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและท่านก็ยังเป็นประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตแขนงวิชาภาษาอังกฤษอีกด้วยนะครับท่านก็คือรองศาสตราจารย์ดรอลิสาวานิชดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับสาขาวิชาศิลปศาสตร์ก็เป็นสาขาวิชาหนึ่งที่คนสนใจเรียนกันมากทีเดียวนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยถึงหลักสูตรนี้กันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงแล้วปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ถึงเนี่ยนะครับมีการเปิดในหลักสูตรอะไรกันบ้างครับ
คือถ้าจะพูดถึงสาขาวิชาศิลปศาสตร์โดยรวมนี่นะคะ เราจะมี สาม แขนง คือแขนงวิชาสารสนเทศ แขนงวิชาไทยคดีศึกษา แล้วก็แขนงวิชาภาษาอังกฤษ
ครับ
นะคะ ซึ่งทั้งสามส่วนเนี่ยถ้าคุณพิจารณาดูให้ดีเนี่ยจะเป็นการเรียนที่เรียกว่า เราให้เนื้อหาส่วนที่เป็นการรู้จักตนเอง คือไทยคดีศึกษา เราจำเป็นที่จะต้องรู้จักตัวของเรานะคะ ในแง่ของวัฒนธรรมความเป็นมาหรือว่าการติดต่อกับคนอื่นนะคะ
ครับ
อันที่สองคือเรามีภาษาที่จะสามารถสื่อสารได้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้คือหลักสูตรในระดับปริญญาตรี แล้วเราก็ยังมีแขนงวิชาสารสนเทศศาสตร์ ซึ่งเน้นเกี่ยวกับการจัดการข้อมูล การบริหารข้อมูล หรือเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ ซึ่งจะเห็นว่าทั้งสามส่วนเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับนะคะการที่ประเทศไทยจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ อันนี้เราสามารถเตรียมการบุคลากรได้ทั้งสามส่วนนะคะ โดยเฉพาะในหลักสูตรภาษาอังกฤษอันนี้เนี่ยก็จะมีนักศึกษาที่มาเรียนเป็นปริญญาที่สอง สาม สี่ ห้า อะไรนี่จำนวนมากนะคะ
ฮะ
เพราะว่าเป็นวิชาทักษะนะคะอันนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับถ้าพูดถึงแขนงวิชาภาษาอังกฤษซึ่งเราจะมาเน้นกันในวันนี้นะครับจริงๆแล้วที่อาจารย์พูดว่ามันเป็นเรียกว่าเป็นการเตรียมตัวที่ดีที่เราจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะครับดังนั้นนี่คนก็สนใจเรียนกันมากจริงๆแล้วทักษะของการเรียนเนี่ยการเรียนภาษาอังกฤษทักษะอะไรที่สำคัญที่สุดนะครับ
อืม อืม คือในแง่ของหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะพัฒนาให้นักศึกษาที่มาเรียนเนี่ยได้มีความสามารถในการสื่อสารนะคะ
อืม
ซึ่งวิชาต่างๆตามโครงสร้างของหลักสูตรของเราเนี่ยก็จะประ ประกอบด้วยทักษะพื้นฐาน คือฟังพูดอ่านเขียนนะคะ
อืม
แล้วเราก็ยังมีวิชาไวยากรณ์เพื่อการสื่อสาร เพราะไวยากรณ์ในภาษาอังกฤษนี่เป็นโครงสร้างเป็นเปรียบเสมือน backbone ในการที่คุณจะสื่อสารให้ได้ความที่ถูกต้องนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ยังมีวิชาการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เพราะอันนี้มีความจำเป็นนะคะเพราะเราเรียนเพื่อที่จะรู้เท่าทันว่าในวัฒนธรรมอื่นนี้การสื่อสารเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีวิชาทางภาษาศาสตร์เบื้องต้นนะคะเพราะเป็นระดับปริญญาตรีในเรื่องของระบบเสียงระบบของการออกเสียงเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานที่จะให้สามารถสื่อสารได้ถูกต้องแล้วก็เป็นพื้นฐานในการที่จะไปศึกษาอื่นๆอีกนะเป็นต้นว่าเรารู้จักตัว
ครับ
phonetic หรือระบบเสียงอะไรต่างๆการที่เราจะไปศึกษาเพิ่มเติมนี่ก็จะทำได้คือเปรียบเสมือนว่าเราได้ tool หรือเครื่องมือนะคะที่จะไปศึกษาต่อแล้วก็ยังมีวิชา การนำเสนองานเป็นภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ก็เพราะว่าเราอาจจะต้องไป
ครับ
ที่เราเรียกกันว่า present นะคะในลักษณะแนะนำหรือว่าไปสาธิตอะไรต่างๆนะคะแล้วก็
อืม
จึงจะมีวิชาแปลนะคะซึ่งมีถึงสองวิชาหลักการแปลแล้วก็ทักษะการแปลเฉพาะอาชีพนะคะ
ครับ อืม
ถ้ากล่าวโดยรวมนี่ก็จะเห็นว่าเรามีทักษะพื้นฐานแล้วก็เจาะลึกไปในบางจุดนะคะเช่นการแปลหรือว่าภาษาศาสตร์หรือว่าเ, อ่อเรื่องของ การนำเสนองานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะเรียนนะคะได้ครบเราก็จะสามารถที่จะมีทักษะที่เรียกว่า
ครับ
ในระดับปริญญาตรีก็เรียกว่าพอจะครบครันนะคะอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงวิชาศึกษาทั่วไปซึ่งต้องทำซึ่งต้องเรียนอ้ยู่แล้วนะคะ
ครับ โอ ใช่ครับ
อันนี้หลักสูตรก็คิดว่ามีความมีเนื้อหาที่ครอบคลุมค่ะ
ครับโอ้
ฮะ
ฟังที่อาจารย์อดิศาพูดมาเนี่ยนะ ถ้าเรียนหลักสูตรนี้ได้จบการศึกษานะ จะเป็นผู้ที่มีความรอบรู้เท่าทันนะ ชอบที่อาจารย์บอกว่ามีความรู้และเท่าทัน
นะคะเพราะว่าการเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่เพื่อที่เราจะไปเรียนเพราะว่าจะไปตามใครนะคะหรือเรียนเพื่อโก้เก๋ว่าฉันพูดคนที่พูดภาษาอังกฤษได้นี่เก่งกว่าคนที่พูดไม่ได้ไม่ใช่นะคะเป็นเพราะว่าเราเรียนเพราะอะไรหนึ่งวิทยาการความรู้เนี่ยอยู่ในรูปของภาษาอังกฤษจำนวนมาก
อืม อืม
แล้วการที่เราจะเปิดเผยตัวของเรานะคะในแง่ของประเทศไทยหรือว่าวิชาความรู้ของเราที่จะสื่อสารไปใน ชนชาติต่างๆนี่เราก็ในปัจจุบันเรายังต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งก็มีภาษาอื่นๆด้วยนะคะ
อืมแหมน่าสนใจครับเอาละครับ
อันนี้ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พูดถึง สิ่งต่างๆที่ เอ่อ จริงๆแล้วจะมีเรื่องของประกาศนียบัตรจะพูดสักหน่อยหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะค่ะคืออันนี้หมายถึงว่าเป็นหลักสูตรปริญญาตรีสมบูรณ์ก็มีจำนวนหน่วยกิตมากนะคะทีนี้ถ้าท่านที่สนใจในระดับประกาศนียบัตรเนี่ยนะคะจะเรียนห้าวิชานะคะโดยที่มีวิชาพื้นฐานสี่วิชาคือ
ครับ ครับ
การใช้ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารการอ่านภาษาอังกฤษการเขียนภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีวิชาที่เราเรียกว่าวิชาเอกนะคะก็มีเช่นภาษาอังกฤษสำหรับธุรกิจนะคะการท่องเที่ยวโรงแรมสำนักงานคอมพิวเตอร์สาธารณสุข นะคะช่างเกษตรครูแล้วก็กฎหมายนะคะอันนี้จะเห็นว่าถ้าคุณต้องการเฉพาะกิจนะคะต้องการเจาะไปในงานที่คุณทำตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะเรียนห้าวิชานี้ไปก่อนนะคะนะคะก็จะสามารถเรียกว่าได้ทันท่วงทีนะคะเพราะเรียนระดับปริญญาตรีก็ต้องใช้เวลานานนะคะ
อืม อ๋อ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเป็น
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ
อีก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 แนวทางหนึ่งค่ะ
ครับแอบถามอาจารย์หน่อยหนึ่งว่า
ค่ะ
เอ่อ ประกาศนียบัตรนี่กระแสดีไหมครับ?
ก็มีคนเรียนมากนะคะเป็นจำนวน
อืม
ห้าถึงหกร้อย คนเหมือนกันนะคะในแง่ของภาคการศึกษาที่เรารับนะคะ
อืม
จำนวนมากค่ะ
นะครับ จำนวนมากที่ว่าก็สะท้อนให้เห็นนะครับกระแส
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดีทีเดียว
ก็จะมีทั้งผู้ที่พูดกันว่าเก่งอยู่แล้วนะคะอยากจะมาเรียนว่าเออในระบบมันเป็นยังไงหรือว่าทำงานอยู่แล้วนะคะหรือว่าผู้ที่จะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปเข้าสู่งานเนี่ยค่ะมันก็จะมีสองลักษณะ
อา อืม เอาล่ะครับ
ค่ะ
ชัดเจนแล้วนะครับทีนี้มาพูดถึงการเรียนบ้างในระบบการศึกษาทางไกล
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะแขนงวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียนเขาสอนกันยังไงบ้างครับ?
อืม ค่ะคือส่วนหนึ่งตามระบบการศึกษาของมสธเราก็จะมีเอกสารการสอนนะคะซึ่งเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นแพ็กเกจคือมีครบทั้งเนื้อหาให้อ่านแล้วก็ยังมีสื่อการศึกษาอาจจะอยู่ในรูปของซีดี
ครับ
รายการโทรทัศน์วิทยุหรือว่าทางเว็บไซต์ออนไลน์นะคะอันนี้เราจะมีสื่อที่หลากหลายนะคะในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ยวิชาบังคับหรือวิชาหลักต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการเรียนการสอนทางออนไลน์ซึ่งนักศึกษาจะต้องเข้ามานะคะเพื่อที่จะเรียนรู้และมีปฏิสัมพันธ์กับหนึ่งเพื่อนร่วมเรียนนะคะจะมีกลุ่มย่อยที่จะต้องมาแลกเปลี่ยนหรือฝึกฝนทักษะกัน
อืม ครับ
สองต่ออาจารย์นะคะที่จะให้ feedback หรือให้ผลย้อนกลับว่าคุณเรียนอะไรเป็นยังไงนะคะอันนี้คือคือจุดที่เราจะต้องเน้นเพื่อที่จะได้มีการฝึกฝนนะคะแล้วก็ได้มีการเรียนที่เรียกว่าเอ่อเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับคนอื่นได้นะคะไม่ได้เรียนอยู่คนเดียวที่บ้าน
อืม
นะคะเพียงแต่ว่าเป็นการเรียนด้วยตนเองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นหลักการเรียนที่จริงๆแล้วไม่ว่านักศึกษาจะเรียนในมหาวิทยาลัยปิดหรือว่าเรียนอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยก็ต้องเรียนด้วยตนเองทั้งนั้นนะคะเพราะกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเกิดขึ้นในตัวของเรานะคะเพราะว่าคุณจะฟังจากที่อาจารย์สอนหรือว่าอ่านจากที่หนังสือเขาให้ข้อมูลอะไรต่างๆจะต้อง
ครับ อืม ครับ
process ข้อมูลเหล่านี้อยู่ในตัวเราทั้งนั้นนะคะเพราะนั้นเราจะต้องเป็นสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองได้แต่ว่าในการศึกษาทางไกลอาจจะต้องเอ่อมีวินัยมากขึ้นสักนิดหนึ่งเพราะว่าคนที่จะมาบังคับเรานั้นมีแต่ตัวเรานะคะไม่มีปัจจัยภายนอกนะคะแล้วก็จะมีทางมหาวิทยาลัยเราก็จะจัดสภาพแวดล้อมทางการเรียนที่เรียกว่านี่ค่ะเช่นมีส่วนที่จะเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะหรือว่าติดต่อ
อา ครับอืม ครับ
เมื่อมีปัญหากับทางมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
อืม แหม เท่าที่ฟังอาจารย์เนี่ย เรื่องปฏิสัมพันธ์ก็มีมากเหมือนกันนะโดยเฉพาะเรื่องของออนไลน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้มากค่ะอืม
จริง ๆ ขยายความเรื่องออนไลน์นิดหนึ่งนะว่า ท่านจะมาปฏิเสธว่า เอ่อ ที่บ้านไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่ได้ใช่ไหม?
อันนี้คงจะไม่ได้นะคะเพราะว่าในการเรียนตรงนี้เพราะว่าจุดหนึ่งที่เอ่อเราเรียนทางไกลเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้พบปะผู้คนใช่ไหมแต่นี้เทคโนโลยีเนี่ยได้ย่นย่อหนทางให้เรามาเจอกัน
<laughs> อืม ครับ
ใช่ไหมคะอาจจะทางโทรทัศน์นี่ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเป็นทางเดียวใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นออนไลน์นี่มันสื่อสารสองทาง
ครับ อืม
นักเรียนก็สามารถถามอาจารย์อาจารย์ก็สามารถที่จะให้ผลย้อนกลับกับนักศึกษาได้นะคะอันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะแล้วก็การส่งงานอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเขียนการฟังหรือการแปลนะคะอันนี้เราจะต้องส่งผ่านทางออนไลน์นะคะเพราะว่าเพื่อความถูกต้องแม่นยำประการหนึ่งนะคะว่าไม่มีเล็ดลอดไปถ้าส่งกิจกรรมทางไปรษณีย์ซึ่งเรายังมีอยู่ในส่วนของวิชาพื้นฐานเพราะว่า
อา โอ้ ครับ
อันนั้นเพราะว่าเราไม่ได้บังคับหรือว่าเป็นวิชาที่นักศึกษาเรียนเป็นวิชาเลือกนะคะอันนั้นส่งกันทางไปรษณีย์อาจจะหายไปบ้างหรืออะไรไปบ้างหรืออะไรนะแต่ว่าทางออนไลน์นี่ถ้าคุณได้ล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลที่แน่นอนนะคะอันนี้คิดว่าก็เป็นประโยชน์นะนักศึกษาก็สามารถเข้ามาอยู่ได้
ครับ อ๋อ
เรื่อยๆค่ะ
ครับ นะครับ จริง ๆ แล้วการ การศึกษาออนไลน์นี่ต้องมีเวลานัดหมายคณาจารย์ไหมครับ?
จะมีค่ะจะมีกำหนดการที่เราจะประกาศไว้ทางหน้าเว็บนักศึกษาจะต้องสนใจเข้ามาดูนะคะไม่ใช่ว่าปล่อยไว้พอใกล้สอบถึงจะมาเข้าอันนี้ไม่ได้ละเพราะจะมีคะแนนเก็บนะคะ
อ๋อเหรอครับ ครับ อ๋อเท่าไรครับ?
เป็นระยะระยะอันคะแนนเก็บของเราในขณะนี้เนี่ยร้อยร้อยละสี่สิบนะคะซึ่งจะต้องทำงานหลายกิจกรรมไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ได้มาง่ายนักศึกษาจะต้องฝึกฝนและแสดงให้เห็นว่าคุณมีความสนใจคุณมีความสามารถในระดับที่เป็นมาตรฐานนะคะอันนี้เราเราก็จะเน้นค่ะเรื่องของมาตรฐานที่จะผ่านออกไปเพราะว่ามสธของเราเป็นมหาวิทยาลัยที่เปิดโอกาสให้คนที่จะได้เรียนนะคะ
อืม อืม
และอาจารย์ก็คงทราบว่าการที่จะสามารถเรียนเอกภาษาอังกฤษในมหาวิทยาลัยปิดนี่ต้องแข่งขันสูงมาก
ครับ ครับ
เพราะว่าจะต้องคัดคนมาระดับหนึ่งแต่ของเรานี่เปิดโอกาสนะคะแต่การเปิดโอกาสอันนี้มันก็มีจุดอยู่ที่ว่าความสามารถพื้นฐานนั้นก็หลากหลายนะคนที่ความสามารถพื้นฐานทางภาษาอังกฤษน้อยแต่อยากเรียนเราให้เรียนนะคะแต่ว่าท่านก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ถึงมาตรฐานนะคะอันนี้มีความสำคัญนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อ จริง ๆ ถ้าฟังจากอาจารย์นี่ชัดเจนส่วนหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เราไม่ใช่ว่าเรา เราไม่มีความรู้ หรือว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษ แล้วจะมาเก่งตอนเรียน มสธ. นี่ไม่ใช่ใช่ไหม?
ก็คือคุณต้องมีพื้นฐานที่จะมาเรียนนะคะในส่วนของเราเป็นระดับปริญญาตรีนะคะคือถ้า
<chuckles> มีพื้นฐาน อืม
เอ บี ซี ก็ยังไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะมาเรียนระดับปริญญาตรีอันนี้ก็จะต้องลำบากมากนะคะ
อา ครับ อ๋อ คือให้ให้โอกาสอย่างที่อาจารย์ว่านะยังไงก็ต้องมีพื้นฐานความรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะให้โอกาส ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้มีการคัดเลือก
ค่ะ ค่ะ
ผู้อยากเรียนก็ได้เรียน
ค่ะแต่ว่าสอบหรืออะไรนี้ก็คือการกรองนะคะว่าถ้าท่านยังไม่ได้เนี่ยท่านก็ต้องเรียนซ้ำเรียนอะไรอยู่อย่างนี้นะคะ
อืม อ๋อ
จนกว่าจะได้ค่ะ
ครับ เอาละครับ ทีนี้สื่ออื่น ๆ ที่ ที่มี มีการส่งให้นักศึกษา อย่างเช่น สื่อ ดี วี ดี วีซี
ค่ะ
ดี มีบ้างไหมครับ?
ค่ะอันนี้เราจะมีอย่างที่เรียนก็คือหนึ่งเอกสารการสอนที่เป็นกระดาษนะหรือ print out นะคะหรือว่าอย่างชุดวิชาภาษาอังกฤษหรือว่าชุดวิชาการนำเสนอผลงานเราจะส่งให้นักศึกษาเป็น
ครับ
ซี ดี
อืม
ทั้งอันนะคะและอีกอันหนึ่งก็คือมีเนื้อหาบนออนไลน์ที่นักศึกษาจะล็อกอินเข้ามาดูเนื้อหาแล้วก็เรียนไปได้นะคะอันส่วนนั้นเนี่ยจะมีคู่มือกิจกรรมอยู่คือมันจะมีรูปแบบหลายอย่างนักศึกษาก็ต้องติดตามในตอนเมื่อลงทะเบียนแล้วนะคะก็ต้องล็อกอินเข้าไปดูว่าจะต้องทำอะไรยังไงแต่เราจะมีวิชาที่เรียกว่าทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตนเอง
ครับ อืม อืม
อันนี้เป็นวิชาแรกที่ควรจะต้องมาเรียนเพื่อที่จะรู้ว่าต่อไปจะทำยังไง
ครับ ครับ
นะคะในการเรียนออนไลน์อันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
อืม
เพราะนักศึกษาบางคนเนี่ยไปลงทะเบียนวิชาอื่นก่อนก็ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาต่อตัวเองนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วทีนี้ถามถึง เอ่อ ผู้ที่จะจบการศึกษานะครับจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเขาต้องมาพบเพื่อน พบคณาจารย์ที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์วิชาชีพในแขนงวิชาภาษาอังกฤษอะนะครับจริง
ค่ะ
ๆ แล้วมันเป็นยังไงครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อยนิดหนึ่ง
คือขณะนี้หลักสูตรของเราเนี่ยวิชาประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยจะเปิดสอนเป็นครั้งแรกนะคะเพราะว่าคือยังเรียกว่าเพิ่งเป็นรอบแรกยังไม่มีผู้จบการศึกษานะคะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
ในห้าหกเนี่ยค่ะจะมีจะจบนะคะคือเรียกว่าเปิดครบทุกวิชานะคะแต่ในขณะนี้เราก็กำลังเตรียมการผลิตอยู่นะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเท่าที่เราวางไว้ก็คือว่านักศึกษาก็คงจะต้องมาฝึกฝนในจุดต่างๆที่อาจจะยังน้อยไปเช่นการฟังการพูดหรือว่าการนำเสนอนะก็คงจะเชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษต่างๆเช่นอาจจะเป็นด้านการแปลหรือว่าด้านการพูดนะคะหรือว่าการเตรียมตัวที่จะไปประกอบอาชีพที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะอันนี้เราก็ได้วางแผนไว้แล้วแต่ว่าจะเปิดในภาคหนึ่งทับห้าหก
ครับ อืม ห้าหก นี่เอง
นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเรายังไม่มีบัณฑิตนะคะ
อืม
ก็จะเป็นภาคหน้าค่ะ
นะครับแม้จะไม่มีบัณฑิตนะ
ค่ะ
แต่คน
อืม
โอ้โฮ สนใจเรียนกันมากมายทีเดียว
ขณะนี้มีนักศึกษาสนใจจำนวนมากค่ะแต่ก็อย่างที่เรียนก็คือต้องเน้นย้ำว่าเราก็มีนักศึกษาที่มีความสามารถหลากหลายนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะต้องดูว่าผู้ที่จะสามารถผ่านมาตรฐานของเราไปได้จะมีสักประมาณเท่าไหร่นะคะ
อืม
นะคะอันนี้
ครับนี่ต้องแอบถามอาจารย์อีกแล้วว่าด้วยความสามารถของคนที่มีไม่เท่ากัน
อืม อืม
คือหลากหลายเนี่ย
อืม
จัดการศึกษาลำบากไหมครับ?
ลำบาก <laughs> แต่ว่าก็คือเราจะมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มเพื่อนเรียนอันนี้ก็คือกลุ่มที่ทำกิจกรรมนะคะอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะแล้วก็จะมีระบบช่วยเหลือนักศึกษาในแง่ของการ
<laughs> อ๋อ
ให้คำแนะนำอะไรต่างๆอันนี้นะคะแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือนักศึกษาต้องเรียนด้วยตนเองอันนี้เป็นความสามารถที่สำคัญนะคะ
อืม ครับ
มหาวิทยาลัยหรืออาจารย์นี่จะจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ให้เท่านั้นเองนะคะแล้วก็ให้ผลย้อนกลับว่าคุณทำอย่างนี้เป็นยังไงคุณควรจะปรับปรุงอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่นักศึกษาต้องเป็นผู้ทำเองเหมือนกับพูดภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ
อ้อ
อาจารย์ก็คงจะไปพูดแทนไม่ได้เพียงแต่บอกได้ว่าเออคุณออกเสียงมาอย่างนี้มันไม่ถูกนะอย่างนั้นแต่คุณก็ต้องพูดเองนะคะเขียนก็เหมือนกันอะไรต่างๆนักศึกษาต้องทำด้วยตนเองนะคะแต่ว่าถ้านักศึกษาบางท่านที่คิดว่าจะมาลงทะเบียนแล้วก็ไปเอ่อเอางานของคนอื่นมาส่งอะไรประมาณนี้นะคะก็คือจะไม่ได้ประโยชน์แก่ตนเองเลยเพราะในท้ายที่สุดในการสอบในการออกไปทำงานอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องทำด้วยตัวเองคุณต้องเห็นว่าคุณพูดคุณฟังรู้เรื่องคุณพูดได้คุณอ่านได้เจ็บกับเจ็บเอ่อเก็บใจความได้นะคะแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษได้นะคะอันนี้ก็
ครับ อืม ครับ ครับ อ้อ อืม อืม
เรียกว่าคุณก็สามารถที่จะภาคภูมิใจในตนเองที่จะมาเรียนนะคะ
โอ้ นะ ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือตำราเอกสารการสอนของเรานี่
ครับ
เป็นตำราที่เรียกว่าได้ผลิตมาอย่างพิถีพิถันนะคะเราได้เรียนเชิญท่านผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆมาช่วยกันเขียนรวมถึงเจ้าของภาษานะคะมีกระบวนการบรรณาธิการอะไรต่างๆอย่างดีนะคะเพราะนั้นเป็นตำราที่จะมีผู้มาซื้อไปเรียนด้วยตนเองเนี่ยมากแม้แต่
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่เป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรหรืออะไรต่างๆนี่นะก็จะมาซื้อด้วยตนเองมีเทปมีอะไรหรือขณะนี้เป็นซีดีไปหมดแล้วนะคะ
ครับ
เขาก็จะซื้อไปเรียนเป็นวิชาวิชาเนี่ยเยอะค่ะ
อืม
เพราะสนใจเฉพาะกิจและอาจจะสืบไปถึงสำริดบัตรนะคะบางท่านมาเรียนไปก่อนเป็นวิชาหนึ่งเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาโอนภายหลังก็ยังได้นะคะ
เออ ครับ อืม
ในบางชุดนะคะ
ครับโอ้โฮ
ค่ะ
ฟังจากอาจารย์แล้วก็ดีใจนะว่า
อืม
คุณภาพตำราเอกสารการสอนของเราเนี่ยหายห่วงนะ ที่อื่นเขาให้ความสนใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่อาจารย์พูดว่าเรื่องของ เอ่อ การที่เราเนี่ยเป็น เป็นผู้จัดสภาพแวดล้อมให้ แต่ว่าความสำเร็จนี้ก็อยู่ที่ตัวของเขาเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้มีความสำคัญมากค่ะ
เอาละครับในช่วงท้ายนี้ก็เหลือเวลาอีกเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ให้อาจารย์ได้เชิญชวนผู้ที่สนใจที่ชมรายการในวันนี้ได้มาสมัครเรียนหน่อย
อืม
หรือว่าจะฝากข้อคิดอะไรสักหน่อยหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ ก็คือท่านที่สนใจภาษาอังกฤษมีความรักในการเรียนภาษานะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าเรามีสถานที่มีโอกาสให้คุณที่คุณจะมาเรียนมารับรู้อะไรต่างๆที่ที่มีผู้รู้หรือผู้ที่เรียนมาทางนี้ได้จัดไว้ว่าคุณน่าจะรู้อะไรบ้างนะคะ
ครับ
เป็นเบื้องต้นนี่เขาเรียกว่าก็คือหลักสูตรนั่นแหละนะคะแต่เมื่อคุณรู้ตรงนี้ได้แล้วจะไปศึกษาต่ออะไรเพิ่มเติมอันนั้นก็เป็นที่นักศึกษาจะเลือกและตัดสินใจเองนะคะอันนี้
อืม ครับ อืม
การที่จะมาเรียนเป็นหลักสูตรปริญญาตรีต่างๆเนี่ยก็คือหมายความว่าในหลักสูตรนี้เราได้จัดว่าควรจะรู้อะไรมั่งเพื่อที่จะจบไปเป็นบัณฑิตที่จะสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้นะคะโดยที่หลักสูตรของเราก็ได้รับการรับรองจากสกอ.ด้วยนะคะอันนี้ค่ะ
ครับเอาละครับ อีกนิดหนึ่งว่าจบ เอ่อ แขนงวิชาภาษาอังกฤษจาก มสธ. นี่ความภาคภูมิใจมีตรงไหนครับ?
อืมคิดว่าก็น่าจะเป็นการที่สามารถ มีวินัยใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็สามารถเรียนได้ด้วยตนเองนะคะ
อืม
อันนี้เราก็นำไปใช้ได้แต่ตรงนำไปใช้ได้เนี่ยเราก็คงจะต้องติดตามต่อไปนะคะว่านักศึกษาเนี่ยนำไปใช้ได้แค่ไหนคงจะต้องเป็นการติดตามผลบัณฑิตของเราว่าจบไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
อ๋อ นะครับเราก็ต้องติดตามผลบัณฑิตนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใช้บัณฑิตเขาคิดยังไงกับบัณฑิตของเราด้วย
อืม ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้ถูกต้องนะครับเอาละครับ
อันนี้ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ได้ข้อมูลสาระพอสมควรทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากไปยังท่านที่สนใจจะศึกษาหลักสูตร เอ่อ วิชาศิลปศาสตร์บัณฑิตนะครับ แขนงวิชาภาษาอังกฤษระดับปริญญาตรีของมสธนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับ ที่ศูนย์สารสนเทศมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏที่หน้าจอ หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้เวลาของรายการของเราก็หมดลงเพียงเท่านี้ครับ ต้องขอขอบพระคุณประธานกรรมการประจำสาขาวิชาศิลปศาสตร์ และท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต แขนงวิชาภาษาอังกฤษ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อลิสาวานิชดีนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้
ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ